อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกรีดให้ฉันนึกออกไหม ฉันตื่นเต้นใจเย็นๆเริ่มสัมภาษณ์เลยไหม หล่อไหมหล่อไหม พวกเธอเอาพลังจากไหนฉันถามจริงว่าตอนทำงานว่าเธอมีพลังแบบนี้กันไหม เออเขาถือว่าเป็นพลังยามเช้าเนาะ ไหนทักทายหน่อยทักทายแฟนคลับที่วันนี้เขาตื่นมาแต่งหน้าตี 5ไหนลูก
ทักทายรอบที่สามนะครับสวัสดีครับ
นะครับเป็นอีกครั้งนะครับที่น้องไบร์ทตอบรับคำเชิญมาร่วมงาน Music Festival ครั้งนี้ ชื่นชอบอะไรในการแสดงใน Music Festival ครับไหนบอกพวกเราหน่อย
ข้างบนเขาทำอะไรกัน
ใช่ พี่ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะถล่มหรือเปล่าลูก
โอเค อ๋อก็สนุกครับจริงๆหมายถึงว่า เราชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเหมือนเขาเรียกว่าอะไรการที่เราได้เล่นดนตรี แล้วก็มีคนสนุกไปกับเราด้วยมันเป็น moment ที่ดีมากๆตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ฉันรู้แล้วทำไมพวกเธอเคลิบเคลิ้ม ทุกครั้งที่น้องพูดมันดูเคลิบเคลิ้มนะเธอเมื่อกี้เขาพูดว่าไงพวกเธอรู้เรื่องหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะพวกเธอไม่ฟัง ฉันจะตีเธอน้องเขาบอกน้องเขาเป็นคนเล่นดนตรีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเขาก็มีความสุขมากๆเลยแล้วฉันจะแปลไทยเป็นไทยทำใหม่ นะน้องเขาก็มีความสุขมากๆเลยที่จะได้เล่นดนตรีด้วยแล้วก็ได้เจอผู้คนด้วย แกคิดอะไรกันวะ อ่ะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วพี่ได้ข่าวว่าน้องไบร์ทเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากๆและที่สำคัญเป็นคนที่สะสมพวก figure toy art toy ด้วยใช่หรือเปล่า
ครับ
อ่ะไหนเล่าให้เราฟังหน่อยว่าทำไมหนูถึงสะสมพวกนี้
ไม่ของผมจุดเริ่มต้นของผมจริงๆมันคือ เราอยากแต่งบ้านแหละคือผมรู้สึกว่าพวก art toy หรือ figure toy มันเป็นเขาเรียกมันเพิ่มความ stylish มันเพิ่มความน่าอยู่มันเพิ่มความครีเอทีฟให้กับ บ้านของเราเลยคือผมมันจะไม่ได้เป็นสายแบบสะสมไปเรื่อยๆแต่ผมจะเป็นแบบตรงไหนว่างและอยากจะมีงาน art เข้ามาเติมผมก็จะมองหา figure หา art toy ที่เหมาะมาวางมากกว่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ออฟฟิศหรือที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ย
อ๋องั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วงานนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับน้องมากๆเลย เพราะปกติเนี่ยน้องก็เป็นคนที่สะสมพวกนี้อยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติอยู่ดีๆงานนี้มีแบบ ตัวการ์ตูนสุดพิเศษของน้องไบร์ทพวกเธอซื้อไหม อ่ะเดี๋ยวฉันลงทุนให้ละกันฉันว่า เฮ้ย ใจเย็นๆพวกเธอ ใจเย็นๆก่อนต้องตั้งสตินะลูกนะ อ่ะ เหนื่อยเลยตอนนี้ อ่ะแล้วก็งานดนตรีครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้วว่างานดนตรีของเราครั้งนี้จะเป็นการ collaboration ระหว่าง music กับตัว Art Toy ตัวนี้นั่นก็คือมีชื่อว่าตัว Cosmos ได้เห็นน้องหรือยัง
เห็นแล้วฮะ
ชอบไหมชอบไหม
เคยเห็นอยู่แล้วครับจริงๆผมเคยมีผ่านๆตามมาอยู่แล้ว
อ่ะ คิดว่า Cosmos เหมาะกับบ้านหนูไหมไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
บ้านผมนะมันมีหลายที่ที่ตั้งได้ครับจริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมรู้สึกว่า มันอยู่ที่เราจัดวางแล้วก็ รอบๆมันเลยมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าแค่แบบพูดเขาเรียกอะไรวางมันไว้ในที่ที่เหมาะสมมันจะส่งเสริมของมันเองอะไรเงี้ย
โอเคครับก็คือว่ามันน่ารักในตัวมันเองจะวางที่ไหนของบ้านน้องไบร์ทก็น่ารักนะครับด้วยความที่เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่พิเศษเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ของเล่นและมันก็ไม่มีแต่ความสนุกที่มาจากดนตรีแต่มันเป็นงานสองงานที่รวมตัวกันและน้องไบร์ทอย่างที่เราทราบอย่างดีว่าดนตรีเขาก็เล่น ของเล่นเขาก็สะสมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไม่มีความพิเศษมากมายไหนบอกกับพวกเราหน่อยครับว่าในงานเทศกาลดนตรีนี้น้องเตรียมความพิเศษหรือความสนุกอะไร มาฝากกับพวกเราทุกคนเอาแบบเบาๆพอนะไม่ต้องบอกหมด
แบบ ส่งใหญ่มาก
เป็นไงส่งใหญ่ไหม
ส่งใหญ่มาก
พอฉันเห็นป้ายน้องคนนั้นบอกว่าพี่ไบร์ทเก่งมาก ฉันเลยต้องส่งใหญ่ๆ
ส่งจนในที่ก็ตอบดูไม่มีอะไรพิเศษเลย ก็ผมว่าจริงๆเราก็จะได้มาสนุกไม่ใช่แค่กับโชว์ที่ผมเตรียมมาให้จริงๆจะมีศิลปินอีกหลายๆท่านเลยที่จะมาร่วมมอบความสนุกให้กับงานวันนี้แล้วก็มันไม่ใช่แค่งาน music festival อย่างที่น้องบอกมันจะมีเขาเรียกมี art toy มี figure มีความน่ารักอยู่เต็มงานเลยก็อยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกด้วยกันครับ
โอเคพวกเธอรู้กันปะเนี่ย เวลาเขาตอบพวกเธอต้องเอออ้าด้วยสิเออไม่ได้แบบอยู่ในภวังค์ความน่ารักของเขาเออ มันต้องเอออ้าด้วยอ่ะ เธอใจเย็นๆเดี๋ยวฉันจะเข้าสู่คำถามต่อไปแล้วพวกเธออาจจะชอบ อ่ะไหนฝากผลงานที่วางแผนไว้หน่อยว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่าเราชาวประชาได้ตื่นมายามเช้าเขาอยากรู้
ครับ ก็ครับปีนี้ก็จะมีเดี๋ยวก็จะมีผลงานเพลงมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกแล้วก็มี เดี๋ยวในเดือนหน้าครับเดือนหน้าก็จะมีภาพยนตร์ครับ The Interest เธอขอแคสครับเธอขอแคสเดี๋ยวจะได้ดูกันแล้วประมาณ เข้าโรงวันที่ 25 เมษายนครับก็เดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็เดี๋ยว เผื่อใครมีเวลานะครับเดือนหน้าเดี๋ยวมี งาน home party ที่ญี่ปุ่นด้วยก็ว่างไปเจอกันที่ญี่ปุ่นได้
ฉันชอบมาก ถ้าว่างอยากจะไปที่ญี่ปุ่นด้วย <laughs> เหมือนขับรถ30 นาทีถึงน่ารักไปหมดเลย <laughs> อ่ะอย่างที่เราบอกนะครับว่าความสนุกของเทศกาลดนตรีนี้นอกจากน้องไบร์ทแล้ว เพราะว่าน้องไบร์ทเป็นแบบ line up แรก เป็น line up คนไทยคนแรกที่เรามาเปิดตัวในวันนี้นะ ยังมีอีกศิลปินมากมายในงาน เพราะว่า 4-5 วันบอกเลยว่าบัตรเนี่ย เน้นเลยนะเธอเอาในเธอหยุดถ่ายแป๊บนึงเอามาตั้งเตือนหน่อย วันที่ 27 8โมงพวกเธอต้องตื่นมาเซ็ตหน้าแล้วให้ฉ่ำและเปิดคอมพิวเตอร์เลย เตรียมเปิด All Ticket ไม่ใช่ไหมออนไลน์ แล้วสามารถคลิกได้เลยตอน 10 โมงตรงถูกไหมแล้วรีบจองกันเลย bye bye ฉันหน่อยใจเย็นๆฟังฉันก่อนนะ 10 โมงเธอรีบจองกันเลย แต่เป็นว่าอย่างที่บอกนะครับว่า 3 4 อัดแน่นด้วย line up ทั้งไทยและเทศ แต่ว่าจะมีใครกันบ้าง 4-5 นะครับเราขอโทษทีเนี่ยแฟลชมันเข้าตาไง 4-5 พฤษภาคมนะครับ จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดู line up กันเลยครับ
Hi, we are Pixie. สวัสดีค่ะ Pixie ค่ะ นะคะได้ที่งาน CosmosBear Music Festival 2024 Station Bangkok งานนี้นะคะจะจัดขึ้นที่ Bravo Bangkok นะคะในวันที่ 4 และ 5 พฤษภาคมนี้ มาเจอกันเยอะๆนะคะ 我们到时见
Hi, we are
Bear สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา
Bear
อย่าลืมมาพบกับพวกเราได้ที่งาน CosmosBear Music Festival 2024 Station Bangkok นะครับ
ครับผมวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับผมที่ Bravo Bangkok ครับผม
ค่ะ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ
我们到时见。
我们到时见。
เจอได้ที่ CosmosBear Music Festival 2024 Station Bangkok นะคะ จะจัดขึ้นที่ Bravo Bangkok ในวันที่ 4-5 พฤษภาคมนี้นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ我们到时见。
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวอย่างศิลปินนะฮะเมื่อกี้ตัวอย่างนะฉันบอกก่อนว่าเมื่อกี้ตัวอย่างชอบไหมทุกคน แหมตอบเบาจัง ชอบไหมเมื่อกี้ชอบไหม อันนู้นกับอันนี้ไหนชอบอะไรมากกว่ากัน แปลกๆพวกเธอฉันว่าแปลกๆแต่ไม่ว่าคนนี้จะเล่นวันไหนพวกเธอซื้อบัตรอยากเตรียมซื้อบัตรหรือยัง ฉันบอกเลยว่าเป็นบัตรงานเทศกาลดนตรีที่ถูกที่สุดที่ฉันรู้มา โอ้ขนลุกเลยไหมขนลุกเลยไหมพอฉันพูดนี้ขนลุกเลยไหมอย่าลืมตั้งปลุกนะครับซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมนี้ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปที่ All Ticket ทุกช่องทางนะครับอย่าลืมเลยแล้วก็งานของเรามีวันที่ 4-5 พฤษภาคมนี้นะครับเอาเป็นว่านอกจากน้องๆ line up ด้านบนน้องไบร์ทที่น่ารักอยู่ข้างเราแล้วนะครับวัน นี้เรายังมีศิลปินบอยกรุ๊ปน้องใหม่วง ATT Attraction นะครับที่มาอยู่กับเราตรงนี้ด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ วันนี้น้องๆนะครับก็จะมาโชว์ dance performance ของเราด้วยเพื่อฝากเป็นน้ำจิ้มในช่วงท้ายของเราด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับความเซอร์ไพรส์แรกของเรายังไม่จบ ในงานนี้ยังมีศิลปินจากฝั่งประเทศเกาหลีกันด้วย ซึ่งจะเป็นใครวิดีโอมาจ้า วิดีโอช้าอยู่อ่ะรอเครื่องบินอยู่ไม่เป็นไร แล้วก็ศิลปินนะครับที่จะมาร่วมงานแสดงในเทศกาลดนตรีนี้นะครับ ก็คือได้แก่คุณยองแจGOT7ครับ เธอเป็นฉันฉันจะกรี๊ดให้น้อยกว่าคนข้างๆเธอ มันจับโบได้ เอางี้ฉันพูดแค่คนเดียว แค่นี้ละกัน เอาเป็นว่านี่แค่คนแรกของฝั่งเกาหลี พูดได้คำเดียวว่ายังมีอีกมากมาย เน้นย้ำอีกที 27 มีนาคมนี้ อย่าลืมซื้อนะครับ และงานของเรา 4 5 พฤษภาคมนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะสู่เข้า session ต่อไปนะครับ ให้น้องไบร์ทได้ฝากอะไรถึงแฟนๆ พี่ๆสื่อมวลชนสำหรับงานนี้หน่อยครับ
ครับผมนะครับก็ 27 มีนาคมนี้นะครับ ก็อย่าลืมตื่นมากดบัตรกันนะครับ CosmosBear Music Festival นะครับ 4-5 พฤษภาคมนี้เดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันครับ
นะครับขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทหน่อยครับ อย่าลืมนะครับ บอกเลยว่าน้องเองเขาก็ตั้งใจมากๆ ผู้จัดเองของเราทุกคนก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่ชาวไทยทุกคนจะได้เห็นตัวตุ๊กตาคอสมอที่น่ารักจากประเทศจีนนะครับ ในงานด้วยบอกเลยว่างานคือเลิศเห็นแฟนแล้วคือแบบ เห็นแล้วดุ้งขนลุกขนลุกจนถึงตอนนี้เลยนะครับเป็นว่าขอเสียงปรบมือแล้วขอขอบคุณน้องไบร์ทอีกครั้งหนึงครับ เดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทลงไปพักผ่อนก่อนนะครับผม